เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับลุงและหลานชายของผมเอง โดยลุงเป็นคนเล่าให้ผมฟังเอง เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อนได้แล้ว สมัยนั้นลุงแกจะมีร้านขายกล้าไม้ พันไม้ ไม้ผลบ้าง ไม้ประดับบ้าง มีหลากหลายอย่างเลยครับ แล้วจะมีบางครั้งที่ต้องขับรถเพื่อไปรับพันไม้จากที่อื่นบ้าง หรือไม่ก็มีลูกค้าสั่งให้ไปส่งของบ้าง ซึ่งเวลาไปแกก็จะไปกับลูกชายของแก ซึ่งก็คือหลานของผมนั่นแหละครับ และเรื่องมันเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ตอนที่ต้องเอาต้นไม้ไปส่งนี่แหละครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝน ลุงต้องขับรถเอากล้ามะม่วงไปส่งให้ลูกค้าที่ร้านขายกล้าไม้แห่งหนึ่ง ในจังหวัดเชียงราย ปกติเวลาไปส่ง ลุงมักจะเลือกเดินทางในเวลากลางคืนเสมอ เพราะมันไม่ร้อน แถมรถก็ไม่เยอะอีกด้วย ขับสบาย ทางโล่งสะดวกดี คือออกจากบ้านประมาณสองทุ่ม ระหว่างที่ลุงกำลังขับไปถึงช่วงทางขึ้นเขา ช่วงเลยอำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ไปแล้วพักหนึ่ง อยู่ดีๆ รถลุงก็เกิดเสียขึ้นมา ลองคิดดูนะครับ บนเขาแบบนั้น เวลาก็ประมาณเที่ยงคืนแล้ว จะหาช่างที่ไหนมาซ่อมได้ ลุงก็เลยต้องจอดรถข้างทาง โชคดี ที่ตรงนั้นอยู่ไม่ไกลจากจุดพักรถพอดี แล้วที่จุดพักรถก็จะมีศาลาอยู่ ลุงเลยตัดสินใจพาลูกชายไปนอนกันที่ศาลาดีกว่า ก่อนที่จะเดินไปที่ศาลาก็ล็อกรถไว้ แล้วก็หอบที่นอนหมอนมุ้ง ซึ่งเวลาเดินทางไกลๆแบบนี้ ลุงจะเตรียมติดตัวไว้เผื่อฉุกเฉินเสมอ พอลุงเดินมาถึงศาลาก็เดินสำรวจรอบๆ ลุงเล่าว่า สภาพแวดล้อมในตอนนั้น ช่างเปลี่ยวมืดได้ใจมากๆเลยครับ ตรงศาลานั้นไม่มีไฟทางเลย จะมีอีกทีก็เลยจากศาลาไปอีกไกล แสงมันก็ส่องมาได้ไม่เต็มที่ สภาพศาลาก็ดูโทรมๆเหมือนไม่ค่อยมีใครมาใช้เท่าไหร่ แต่ลุงก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ขอแค่มีที่นอนข้ามคืนก็พอแล้ว ถึงเช้าค่อยโทรหาช่างที่รู้จักกันให้มาดูรถให้ ทั้งสองพ่อลูกก็จัดแจงปูเสื่อ ปูที่นอน และกางมุ้ง เพราะในป่าไม่ต้องพูดถึงยุงเยอะมาก พอนอนกันได้สักพักอยู่ในอาการเคลิ้มเคลิ้มจะหลับแหล่ไม่หลับแหล่ หูก็พลันได้ยินเหมือนมีอะไรอยู่ใต้ศาลา คือศาลาริมทางนี้จะยกขึ้นมาจากพื้นสักเมตรหนึ่งได้ครับ แล้วใต้ศาลามันจะมีพงหญ้าขึ้นอยู่ เสียงที่ลุงได้ยินนั้น ลุงบอกว่าเหมือนเสียงอะไรดิ้นแรงๆ จนเสียงหญ้าด้านล่าง ดังมากๆ ลุงก็คิดว่าคงจะเป็นพวกหนูนามาหาอะไรกินหรือเปล่า ก็เลยไม่สนใจ พยายามข่มตานอนต่อให้หลับ แต่เสียงนั้นมันยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุด กลับดังขึ้นเรื่อยๆลุงก็คิดในใจว่าหนูหาอะไรมันวะจะเยอะขนาดนี้พอสิ้นความคิดของลุงเท่านั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงพูดปนสะอึกสะอื้นจับใจความได้ประมาณว่าอย่า อย่าทำหนูเลยหนูกลัวแล้วเสียงนั้นเย็นเย็นยันยานบวกกับเสียงสะอื้นเป็นระยะระยะ จนลุงเห็นท่าไม่ดีเลยปลุกลูกชายขึ้นมาลูกชายลุงถามว่า ปลุกทำไมมีอะไรอ่ะพ่อ ลุงก็ถามลูกแกว่ามึงไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยหรือไงวะแล้วก็บอกให้ลูกแก ลองตั้งใจฟังดีๆลูกแกก็พยักหน้า ยังไม่ทันจะพูดอะไรต่อ เสียงใต้ศาลานั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ มีทั้งเสียงดิ้น เสียงร้องเหมือนมีคนต่อสู้กัน มีเสียงพูดออกมาว่าอย่าทำกูอย่าทำกูอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากู ลุงกับลูกแก่ทั้งสงสัย ทั้งกลัวเลยค่อยๆแหวกเสื่อที่นอนอยู่โดยพยายามแหวกให้ตรงร่องพื้นไม้ของศาลาพอมองลงไปเท่านั้นแหละครับให้ตายเหอะลุงเล่าว่าเห็นเป็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่งใส่ชุดนักศึกษากำลังนอนดิ้นดิ้นดิ้นเหมือนขัดขืนอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งเอามือจับที่คอตัวเองเหมือนกำลังดึงอะไรออกจากคอของเธอที่สยองก็คือสภาพของผู้หญิงคนนั้นมีเลือดไหลนองเต็มไปหมดตาเหลือกโปนปากก็อ้ากว้างแทบจะถึงใบหูเลยทีเดียว ทั้งสองพ่อลูกเห็นภาพนั้นถึงกับตะลึงตัวชาหน้าชาไปหมดแขนขาแทบไม่มีแรงขนลุกทั้งตัวนอนดูแบบนิ่งๆเหมือนโดนสะกดแล้วอยู่ๆร่างนั้นก็หยุดดิ้นนอนหงายนิ่งจ้องมองขึ้นมาแล้วแสยะยิ้มให้ทั้งสองพ่อลูกก่อนจะพูดว่าเห็นแล้ว ไม่คิดจะช่วยกูเหรอ เท่านั้นแหละครับทั้งลุงทั้งหลานผมกระโจนแนบออกจากศาลาแทบไม่ทันทิ้งที่นอนหมอนมุ้งไว้ตรงนั้นแล้ววิ่งไปนั่งกอดกันอยู่หน้ารถทั้งสวดมนต์ทั้งกำพระที่อยู่หน้ารถนอนขดอยู่เบาะหน้าจนเผลอหลับไป พอตอนเช้าจึงรีบโทรให้ช่างมาซ่อมรถให้พอช่างมาถึงจุดลุงก็รีบถามว่าตรงศาลานั้นเคยมีอะไรไหมวะช่างมองไปที่ศาลาทำหน้าตกใจ ก่อนจะถามกลับว่าอย่าบอกนะ ว่าเมื่อคืนเนี่ย พากันไปนอนตรงนั้นเคยมีพวกสิบล้อผ่านมานอนแล้วเจอกันแทบทุกคนเลยตรงใต้ศาลานั่นน่ะเคยมีคดีฆ่าข่มขืนนักศึกษาแล้วหมกศพไว้ใต้ศาลากว่าจะมีคนมาเจอก็หลายวันจนศพขึ้นอืดดูไม่ได้เลยละพอช่างพูดจบลุงของผมถึงกับขนลุกไปทั้งตัวเลยทีเดียว และนี่คือเรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดที่ลุงผมได้ประสบพบเจอมา